เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนิตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันสามหาราชา ปะตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภควันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทานังสัพ เพ ชะนา พหุชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สกตวา สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหูปัสสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจิตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสเท เสธิคินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภควันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะท่านังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สกตวา สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตัง เทวามนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหุปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นะสันตุปทวาสัพเพ พยาวูปัสสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นะสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปัสสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจิตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวันมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สกตวา สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหูปะสามานังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพยะ พยาวูปเมนสเม วูปะสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อหุนยังปะหุนยังสังเคนะเตสังฆเตเชนะโสทินา นะสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต